คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับที่เราได้รับเกียรติจากคุณหมอทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งคุณหมอทั้งสองท่านนี้เป็นคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงามนะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยมาจัดฟันกับทีมงานของเรานะครับแล้วก็คุณหมอได้ให้ข้อคิดดีๆนะครับที่ คิดว่าถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างมากกับผู้ฟังเลยนะครับก็ลองรับชมกันดูนะครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับได้เกียรตินะครับให้เกียรติเป็นอย่างมากเลยกับคุณหมอสองท่านนะครับ ก็คือคุณหมอโอคุณหมอส้มนะครับ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับ ในการ เรื่องที่ว่าการทำศัลยกรรมตกแต่งกับการจัดฟันเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่เชื่อว่าไม่ค่อยมีใคร ยิ่งใน YouTube ไม่ค่อยมีใคร มาลงอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอแนะนำคุณหมอสองท่านก่อนนะครับ เริ่มจากคุณหมอโอก่อนนะครับผมหมอแนะนำตัวเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธิดาอารยาเมธีนะคะ หมอโอค่ะ แต่ก็จริงๆก็มีประสบการณ์ในการทำคลินิกด้านความงามเนี่ยมาประมาณ 14 ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอส้มค่ะ แพทย์หญิงฉัตรธิดากุสุมนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นหมอเฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง แต่ว่าก็ทำงานในวงการแวดวงความงามมาประมาณ 10 กว่าปีเหมือนกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ตรวจคนไข้แล้วค่ะ มาทำในส่วนของเป็นที่ปรึกษาบริษัทยา
อืมครับผม ได้ครับ ก็คือ คุณหมอทั้งสองท่านเนี่ยคือเป็นคนไข้ที่มารักษาคลินิกเรานะครับ ก็ รู้สึกว่า คือดีใจมากอ่ะเพราะว่าจริงๆคุณหมอเนี่ยรู้อยู่ว่าคุณหมอเนี่ยจะเลือก ไปทำที่ไหนก็ได้อ่ะเพราะจริงๆในแวดวงหมอเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคนไหนทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เรียกว่าให้ความไว้วางใจมารักษากับพี่เนี่ยก็รู้สึกว่าก็รู้สึกแบบดีใจมากนะฮะแล้วก็
ใช่
จะพยายามทำรักษาให้ดีที่สุดนะครับผมนะครับผมก็คือ คุณหมอตอนแรกที่มาเนี่ยคือเรียกว่าคงมีปัญหากันมาใช่ไหมครับแต่คุณหมอโอเนี่ยมาคนแรกเลยนะครับผมคุณหมอโอเนี่ย จริงๆอยากจะเล่าให้ฟังซิว่า มีปัญหามากเลยใช่ไหมผมปัญหาที่คุณหมอโอ ที่ต้องมาเจอกันเนี่ยนะครับมันเพราะอะไรลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับผม
ก็คือเดิมต้องบอกว่าเป็นคนนอนกัดฟันหนักมากค่ะ กัดจนแบบว่า
อืม
ตอนสมัยตอนถ้าดูรูปกลับไปตอนม.6 เนี่ยฟันเรียงดีฟันสวยหน้าไม่เบี้ยวไม่อะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นอนกัดฟันคือทุกครั้งที่เราไปขูดหินปูนเนี่ยทันตแพทย์ก็จะทักเรื่อยๆว่าคุณกัดฟันนะใส่ night guard ไหมเราก็แบบว่าอารมณ์ว่าทำความงามเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเรามีโบท็อกไม่เคยยอมใส่ night guard ฉีดโบท็อกตลอด ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็นอนกัดฟันของเรามาเรื่อยๆจนกระทั่งมีทันตแพทย์ท่านหนึ่งทักว่าแบบ พี่กัดฟันเยอะมากแล้วนะดูนี่สิแล้วมันก็มีร่องรอยสึกเยอะแยะไปหมดเสร็จแล้วพอมาดูละเอียดจริงๆเราพบว่าเรากัดเนี่ยจากฟันสบกันดีๆค่ะกลายเป็นฟันเนี่ยสบลึกเข้าไปแล้วฟันล่างขึ้นไปบาดเนื้อฟันบนจนแบบเป็นร่องถาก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 แล้วก็ฟันกรามเนี่ยกัดจนแบบว่าปกติเนื้อฟันมันจะต้องมีผิวขรุขระใช่ไหมคะ มีบางซี่นี่คือกัดซะเหี้ยนเรียบฟันเตี้ยไปเลยก่อนจะต้นว่าแบบว่าเมื่อก่อนเราหน้ายาวกว่านี้อันนี้คือหน้าสั้นหุบเข้าไปเล็กแล้วก็เริ่มเบี้ยวด้วยวันที่มาหาหมอท็อปเนี่ยค่ะคือ เข้าใจว่าเรากัดเราทั้งกัดตอนนอนด้วยเราทั้งเคี้ยวข้าวข้างเดียวด้วยมันจะมีฟันอยู่ข้างหนึ่งที่เศษอาหารติดบ่อย แล้วเราก็จะแบบว่าด้วยความที่รำคาญขี้เกียจขัดฟันเราก็จะเคี้ยวอีกข้างหนึ่งเป็นประจำกลายเป็นว่าฟันเราเบี้ยวหนักมากนอกจากวันฟันสบลึกแล้วเนี่ยฟันล่างตรงนี้ค่ะคือเหมือนกับปกติฟันบนกับฟันล่างเนี่ยมันจะต้องตรงกันเป๊ะใช่ไหมคะอันนี้มันเคลื่อนออกไปเลยเคลื่อนจนว่าคางเบี้ยวไปข้างหนึ่งตอนแรกเราไม่สังเกตเพราะเป็นคนน่ะพูดปากเบี้ยวหน่อยๆอยู่แล้วอารมณ์ว่าแบบเพื่อนจะแบบรู้สึกว่าอีนี่พูดจิบปากจิบคอจนเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรนะจนกระทั่งมีรุ่นพี่ทันตแพทย์อะค่ะบอกว่าหมอโอทำไมคางเบี้ยวขนาดนี้แล้วก็เฮ้ยเบี้ยวจริงคือมันเหมือนค่อยๆเปลี่ยนมาทีละนิดจนเราไม่ได้สังเกตแล้วก็วันที่แบบมาหาหมอท็อปจริงๆคือวันนั้นเนี่ยเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วนะคะคือกัดไม่ขาด ฟันข้างหนึ่งฟันตอนแรกเราคิดว่าเรามีปัญหาแค่ฟันหน้ากลายเป็นว่าตรงฟันกรามเนี่ยข้างหนึ่งกัดแล้วโดนกัดอีกข้างหนึ่งกัดไม่โดนหรือบางทีกัดบางจังหวะดีๆคือฟันกระทบกันแต่ไม่สามารถกัดอะไรให้มันขาดได้เลยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ไม่สวยนะฟังก์ชันเราเสียแบบว่าเคี้ยวอะไรไม่ได้แล้วหน้าเบี้ยวด้วยอะไรด้วยวันนั้นก็คือต้องใช้คำว่าสรรหามากว่าจะไปที่ไหนเอาจริงๆตอนแรกต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาหาหมอท็อปคนแรกไปหาทันตแพทย์แถวบ้านก่อน ด้วยความที่แบบโอเคเราทำงานเนี่ยเวลางานเราไม่เหมือนคนอื่นเราเริ่มเที่ยง ออก 2 ทุ่มแล้วก็พยายามหาว่าเอ๊ะมีคลินิกไหนหรือเปล่าที่เปิดตั้งแต่เช้า ซึ่งเราไปหาตอนแรกเราไปหาแถวบ้าน แล้วก็มีหมอมีทันตแพทย์ที่แบบว่าจบมาเฉพาะทางด้านนี้เชื่อไหมคะเขาปฏิเสธเคสแล้วบอกว่าเคสคุณยากมาก ยากมากคือเขาไม่รับประกันว่าเขาจะสามารถจับเราของฟันให้เรากลับไปสบเข้าที่เหมือนเดิมได้เขาไม่สัญญาอะไรเลยคือแบบเอาจริงเราก็ใจเสียแล้วก็เฮ้ยไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบอาการเรามันจะแย่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยดูข้างนอกดูยิงฟันดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยเราก็เริ่มหาไปเลยแล้วก็เอ๊ยยังไงดียังไงดีเสร็จแล้วก็นึกได้ว่า มีเพื่อนเป็นทันตแพทย์นี่นา <laughs> เราก็เลยต้องใช้คำว่าหลังไมค์ไปเล่าให้ฟังแล้วก็บอกเลยว่าแบบเนี่ยเราไปมาหลายที่แล้วนะไม่มีสักที่หนึ่งที่ที่เราไปหาบางที่เป็นอาจารย์ทันตแพทย์เขาก็ไม่ต้องบอกหมอไม่รับเด็กของจริงเราบอกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบว่าจะช่วยดูเคสเราหน่อยได้ไหมหมอเขาก็ว่ามาดูก่อนมาดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมา
อืมครับคือจริงๆนะครับเคสของหมอโอเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอนะแล้วก็ไม่รู้ background เหล่านี้ว่าเคยไปที่อื่นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเยอะครับผมเพราะว่าจริงๆที่เราเจอแบบโอ้โหร้อยแปดพันเก้าแบบเจอแบบหลายหลายรูปแบบมากแล้วแค่บางคนเนี่ยมารักษาเราแค่บางคนเนี่ยนะฮะมารักษาเนี่ยคือเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยมากเลยไม่พูดไม่ถามเลยนะเราอธิบายคนไข้ไปเนี่ยเราจะอธิบายในแง่ที่ว่า สื่อสารกับคนไข้บางทีอ่ะพูดตามตรงบางทีอธิบายไปอ่ะบางทีเนี่ยมันไม่ตรงหลักตามวิชาแพทย์หรอกครับแต่อธิบายเพื่อให้สื่อสารให้เขาเข้าใจไง มันรู้ทีหลังว่าเป็นหมอเนี่ยบางทีก็หงายหลังเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเอาพูดตั้งเยอะแล้วไงปล่อยไก่ไปเยอะแล้วไงฮะเขาก็มารู้ทีหลังเนี่ยก็เลยแบบว่า หลายคนอ่ะคือจริงๆคนไข้ที่เป็นหมอเนี่ยโอ้โหพี่รักษามาเรียกว่าเฉียดเฉียด100คนแล้วอะแต่ว่าทั้งนักศึกษาแพทย์ทั้งคุณหมอเนี่ยทั้งที่ไม่รู้ บางทีไหนเทรนเนอร์เพิ่งว่าเป็นหมอเหรอว่าดูฟันอะไรอย่างเงี้ย หน้าแตกอะแต่ว่าเคสคุณหมอโอเนี่ยจริงๆก็ จริงๆแล้วจริงๆมันก็ยากนะครับผมเพราะว่า ในแง่ของ detail การสบฟันเนี่ยคือทันตแพทย์ของเราเนี่ยครับมันจะมีวิชาหนึ่งเรียก occlusion นะครับเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับการ สบฟันโดยเฉพาะแล้ววิชาเนี้มันเหมือน philosophy อ่ะคือมันเป็นเหมือนปรัชญาคือมันเข้าใจยากมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ว่าแบบคือคนเราสบฟันมันไม่ใช่ static หรือที่จบอยู่เฉยๆมัน dynamic ไงครับมีการเยื้องซ้ายเยื้องขวาหน้าหลังเนี่ยนะครับผมซึ่งมันเป็นวิชาที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ จัดฟันเนี่ยเราต้องรู้พอสมควรเพราะว่าเราต้องอยู่กับตรงนี้ทุกวันไงนะครับผมก็เลยก็ดีใจอ่ะที่แก้ปัญหาคุณหมอโอได้ <laughs> ทุกวันนี้คุณหมอโอ
ต้องบอก
เป็นไงน้ำหนักขึ้น
ไม่นะเราลดสำเร็จ
อ๋อ
<laughs> คือต้องบอกว่า ลืมเอาไอ้อันนี้มาเดี๋ยวจะส่งไอ้ตัว อะไรสภาพก่อนจับ ไอ้ตัวที่หล่อปูนพลาสเตอร์มาให้
อ๋อ study model นะครับผม
ทีหลัง ลืมอันนั้นคือวันที่มาคือจำได้เลยว่า ท็อป เงยหน้าขึ้นมาแล้ว นี่คือเธอเหรอทำไมฟันมันแย่ขนาดนี้แล้วก็แบบเราเอง เห็นฟันแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นเธออารมณ์ประมาณนี้เลยนะคือแบบเราเห็นแล้วแบบ คือตอนที่มาหล่อวันแรกเราก็แบบว่าก็รู้ว่าแย่ไม่ได้คิดอะไรจนจับเสร็จแล้วหันไปดูมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
อื
มันแย่มากจริงๆ
ม
จริงๆเรื่องนอนกัดฟันนะคะมันเป็นนิสัยที่แบบว่า เราคุมยากมากเพราะมันเกิดตอนหลับไปแล้วอย่างสมมติว่าอย่างสมมติว่าเราบอกคนไข้แบบอุ๊ยถ้าไม่อยากกรามใหญ่นะคะอย่ากัดอะไรแข็งๆอย่าเคี้ยวหมากฝรั่งทั้งวันคือนั้นตอนตื่นไงเราคุมตัวเองได้หรือว่าเราเคี้ยวไม่เท่ากันตอนที่เราตื่นเรามีสติว่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแต่หลับแล้วคือตัวใครตัวมัน เราคุมไม่ได้เลยนะซึ่งตอนนั้นน่ะด้วยความที่ ฟันไอ้ night guard ยุคแรกๆสมัยที่เราจัดฟันนะคะ แล้วมันเหมือนฟันยางนักมวยอะเราเห็นแล้วแบบโอ้ใส่ไปหายใจไม่ออกแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะใส่เพราะเรารู้สึกว่าเรา concern มากกับการหลับสนิทอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าการที่เราฉีดโบท็อกเนี่ยคือโบท็อกเองเนี่ย ไม่ได้แก้นิสัยการนอนกัดฟันเลยเราเคยกัดยังไงเราก็กัดอย่างนั้นแล้วประเด็นคือบางคนน่ะมันไม่ได้กัดแค่นี้มันกัดแล้วอย่างนี้อย่างนี้มีเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนไปข้างๆอะไรแบบนี้ด้วยแล้วคนที่ใช้กล้ามข้างหนึ่งอะค่ะสมมติกำลังเขาข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่งอยู่แล้วมันก็จะกัดข้างนั้นอะเป็นพิเศษนึกออกไหมคะเพราะนั้นยิ่งกัดไปจะยิ่งเบี้ยวการที่เราฉีดโบท็อกเนี่ยโบท็อกมันแค่ทำให้แรงกดน้อยลงแต่ไม่ได้แก้นิสัยการกัดฟันอันที่สองต่อไปที่มีการกัดฟันสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟันกับฟันกระทบกันนะคะมันก็จะบี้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 เพราะฉะนั้นตรงเคลือบฟันตรงนี้สึกหมดเลยที่ฟันซี่หรือฟันอะไรเพราะฉะนั้นจากที่โอเคเราเป็นหมอเราก็นิสัยบ้าเรียนพอสมควรเราก็ไป research ว่าเฮ้ย ทำยังไงดีที่เราจะเลี่ยงการใส่ night guard ออกไปได้นานที่สุด สารภาพเลยนะ ซึ่งมันไม่มีเราพบว่าการใส่ night guard เนี่ยมันเหมือนกับ ถ้าพูดมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆพลาสติกหนาๆอันหนึ่งแล้วก็ใส่การ์ดไว้ตัวเนี้ยมันทำให้อย่างน้อยเนี่ยมันฟันกับฟันมันไม่โดนกันโดยตรง มันก็จะปกป้องเคลือบฟันและพื้นผิวฟันได้พอสมควรทีนี้ จากที่เราดูคนไข้มาค่ะเราพบว่าคนจะมีสองแบบ ทั้งฉีดโบท็อกซ์ทั้งใส่ night guard เลยนะคะเราพบว่ามันจะมีสองแบบใส่แล้วกัดไม่ถนัด เราเลิกไปเองอ่ะพวกเนี้ยโชคดีเขาจะค่อยๆเลิกนิสัยนี้ไปได้เองกับอีกประเภทหนึ่งคือกัดไม่ถนัดเราสู้ตายค่ะ พวกเนี้ยพูดได้เลยนะว่าโบท็อกจะกลับมาแบบคือกรามจะใหญ่กลับมาเร็วมากนั้นหลายๆคนเนี่ยในที่นี้เดี๋ยวนี้การเราฉีดโบท็อกกรามเป็นเรื่องปกติถ้าเราฉีดแล้วคุณหมอทักว่าเอ๊ะทำไมกลับมาเร็วจัง แต่ในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆของหน้าเนี่ยโบท็อกอยู่อย่างที่มันควรจะอยู่แต่กรามกลับมาไวผิดปกติให้สงสัยไว้ก่อนเลยเรานอนกัดฟันไหม
ก็จะเสริมหนึ่งคือโบท็อกในแง่ของจัดฟันนะครับมันมี research มาแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกมันทำให้ muscle มันเหมือนกับมันอ่อนแรงลงอะครับแล้วมันก็มีผลต่อ bone เพราะว่าจัดฟันมันต้องอยู่กับ
ใช่ค่ะ
bone ทุกวันไงเขาบอกว่าพอ
ใช่
muscle มันอ่อนแรงปุ๊บเนี่ยมันทำให้ฟันเนี่ยมันเลื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับผมคือ
ใช่
bone density อะไรเงี้ยมันดูเหมือนมันจะน้อยลงคือเขาแนะนำนะเขาบอกว่าถ้าคนไข้จัดยากๆเนี่ยให้ส่งมาฉีดโบท็อกนะครับเพราะว่ามันทำให้ลดคลายแรงของ muscle facial muscle คือแรงกล้ามเนื้อใบหน้าลงไปได้นะครับผม
สมควรฉีดไหมคะณจุดนี้จะได้ consult พี่โอเลย
ซึ่งจะบอกว่าจริงๆกล้ามเนื้อในการบดเคี้ยวเนี่ยค่ะจะมีอยู่4มัดมัดหลักๆเลยที่เราใช้ในการกัดจัด ดีลกับการจัดฟันจริงๆอันนี้เราต้องดูก่อนว่าต้องประเมินคนไข้เป็นคนๆไปคือต้องบอกนิสัยการใช้กล้ามเนื้อแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วมันเป็นอะไรที่แบบขึ้นชื่อว่า habit control ไม่ได้มันเราถนัดใช้กล้ามแบบเนี้ยเราก็ใช้กล้ามแบบเนี้ยบางคนเราก็หมอแต่หนูฉีดกรามแล้วนะเคยเห็นคนที่หัวเหมือนหลอดไฟไหมคะบางคนพอเราฉีดกล้ามเนื้อตรงนี้ให้เขาอะค่ะ
อืม
ลองกัดแล้วก็หมับปุ๊บแล้วมันปูดขึ้นมาเป็นก้อนบางคนใช้กล้ามตรงนี้ด้วยซึ่งมันกล้ามมัดใหญ่มากเป็นลูกพัดตรงนี้แล้วเราก็จะตื่นมาความรู้สึกว่าแบบ ตื่นมานอนไม่สดชื่นเลยปวดหัวรวดร้าวตั้งแต่กรามยันหัวนอนเท่าไหร่ก็ไม่สดชื่นสักทีอันนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่านะตรวจร่างกายก่อนประเมินก่อนว่าเราใช้กล้ามกี่มัด ในการที่เรากัดฟันหนักๆแล้วมันมีผลกับเราแต่จะบอกเลยว่าโบท็อกเองเนี่ยเป็นตัวเสริมนะเป็นตัวเสริมยังไงก็ยังไง first line ทุกคนจะต้องใส่ night guard เพื่อป้องกันเคลือบฟันอย่างที่หมอว่าอันที่สองใช่เราควรฉีดโบท็อกร่วมไปด้วยเราก็ประเมินไปคือเคสที่เคยเห็นเยินจริงๆอะค่ะคนที่นอนกัดฟันแม้ว่าใส่ night guard นะคะบางคนคือโดยนิสัยอะพอเครียดปุ๊บกัดเครียดปุ๊บกัดกัดจน night guard แตก อันนี้ก็ว่าแย่แล้วนะ อีกคนนึงกัดจนรากเทียมอะค่ะที่เป็นโลหะงอเลยค่ะ
อื้อหือ
จริงๆ
โอ้โหมหาศาล
เพราะ ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคนข้างเคียงนอนไม่หลับกรอดๆแกรกๆจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นคือเวลา คือเราทำงาน field นี้มาเราจะรู้เลยว่าอันแรกที่เราทำอ่ะเรา preserve function ก็คือทำให้หน้าที่ในการบดเคี้ยวทุกอย่างกลับมาเป็นปกติก่อน ส่วนความงามเดี๋ยวมันจะตามมาทีหลัง
อืมครับครับคือจริงๆในทางการแพทย์นะครับเขาเรียกว่า TMD คุณหมอได้ยินไหม TMD Temporomandibular Disorder
ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นภาวะที่ คือ balance ของกล้ามเนื้อใบหน้ามันผิดปกติไปครับนะครับคือในแง่ของการแพทย์เนี่ยคือคนไข้จะเริ่มนอนกัดฟันก่อนนะครับนานๆไปปุ๊บจะเริ่มมีอาการมีคลิกที่บริเวณหน้าข้อต่อกันไกรนะครับคือเวลาอ้าปากปุ๊บปากจะเริ่มคลิกละพอนานๆปุ๊บเนี่ยจะเริ่มเป็นภาวะที่ arthritis ก็คือมันจอยอักเสบละนานๆไปก็เป็น arthrosis นะครับก็คือจอยมันเสื่อมนะฮะเราก็จะแบบอาจจะเพิ่งแค่เหมือนข้อเข่าอ่ะคนอายุเยอะๆอย่าเดินไม่ค่อยได้เพราะเข่าก็เสื่อมนะฮะเหมือนกันคือ
อืม
arthrosis เปิดปุ๊บมัน irreversible อ่ะมันคืนไม่ได้นะครับผมนะฮะก็คือ ตอนนั้นที่พี่ทำงานอยู่ที่ทันตแพทย์จุฬานะครับที่คลินิกพิเศษเนี่ยก็มีคนไข้คนหนึ่งที่ใส่ mouth guard นะครับคือเขาใส่มาเป็น10ปีเลยคือประวัติเขาเนี่ยโอ้โหหนาเป็นตั้งเลยแล้วเขาไปเปิดดูพบว่าเขาทำ splint เนี่ยประมาณทุกปี2ปีเนี่ยเขาต้องคอยเปลี่ยนว่า splint มันแตกนะฮะนะครับคราวนี้วันหนึ่งเขาก็เลยมาจัดฟันมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ไม่รู้อาจารย์ท่านไหนในแผนก occlusion แผนกทันตกรรมบดเคี้ยวส่งมาบอกว่าให้มาปรึกษาเรื่องจัดฟันไงเราก็เลยเริ่มจัดนะครับปรากฏว่าคนไข้คนนี้ทุกวันนี้ไม่ได้ใส่ splint ละ คือหายไปเลยเราก็เลยมาค้นพบว่าจริงๆตอนพี่เรียนเนี่ยเขาพูดในตำราไม่เยอะเรื่องพวกนี้แต่พอมาทำงานจริงๆพอมาเจอโดยมันโดยบังเอิญเนี่ยตัวเองครับก็รู้สึกว่าโอ้มัน powerful มากนะแบบคือช่วยคนไข้ได้เนี่ยเพราะว่าปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหา chronic นะมันเรื้อรังนะครับคือถ้าคนไม่เป็นยังไม่เข้าใจนะว่ามันทรมานแค่ไหน นะครับนะผมนะฮะก็เนี่ยหมอโออธิบายมาก็ เรียกว่าเคลียร์มาก นะครับ
ประสบการณ์จริง
อธิบายแทนหมอฟันเรียบร้อยแล้ว
ประสบการณ์
ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ